กลับเข้ามาสู่ข่าวลูกทุ่งกันต่อครับในช่วงที่สามนี้นะครับแน่นอนว่าช่วงนี้เราก็จะมีแขกรับเชิญนะครับศิลปินที่จะเวียนว่ายกันมาที่จะเข้ามาร่วมพูดคุยกับเรานะครับแล้วก็ประเด็นก็จะแตกต่างกันไปวันนี้เราจะไปพูดคุยกับนักร้องคนหนึ่งนะครับที่วิถีชีวิตของเธอนั้นแปรเปลี่ยนตลอดเวลาจากเด็กหญิงสู่นางสาวจากนักร้องบ้านนอกสู่เมืองกรุงครับวันนี้เราจะได้พูดคุยกับสาวสามชุกจากจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ซึ่งสาวน้อยคนนี้นะคะล่าสุดค่ะ เธอได้ย้ายสังกัดจากแกรมมี่โกลด์นะคะไปอยู่กับค่ายท็อปไลน์ไดมอนด์นั่นเองอะไรที่ทำให้เธอย้ายจากอีกค่ายหนึ่งไปอยู่อีกค่ายหนึ่ง และตอนนี้งานเพลงเตรียมไปถึงไหนแล้ว เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะคะสำหรับน้องแพรวาพัชรีสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะต้อนรับเข้าสู่ข่าวลูกทุ่งนะคะ
นี่ต้องบอกว่ารายการของเราเป็นรายการต้นๆเลยนะที่มาเปิดตัวกันอย่างเป็นทางการแบบนี้นะคะ
ค่ะ อืม มาวันนี้รู้สึกว่าลุคดูเป็นสาวขึ้นไหมคะคุณท็อป
เปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนไปเลยทรงผมหน้าตานู่นนี่อะไรอย่างนี้โดยเฉพาะเรื่องของสีผม
อืม ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันนะคะต้องถามนิดนึงว่าจากเด็กสาวบ้านนอกสู่เมืองกรุง
ได้ค่ะ ค่ะ
นานยังคะตอนช่วงนั้น
หนูเข้ามากรุงเทพตอนหนูอายุสิบเจ็ดค่ะ
สิบเจ็ดแล้วนะคะ
สิบเจ็ด
อืม
ในช่วงนั้นเราก็อยู่สุพรรณบุรี
อยู่สุพรรณค่ะ
แล้วก็ประกวดร้องเพลงเป็นเด็กสาวสุพรรณมาเรื่อยๆเลยผ่านมากี่เวทียังไงบ้างครับการประกวดเนี่ย
ใช่ค่ะ หนูเริ่มร้องเพลงครั้งแรกก็คือห้าขวบ
ค่ะ
ห้าขวบ แล้วก็มามาหยุดประกวดตอนอายุสิบสองค่ะค่ะ
อ่ะทำไมถึงหยุดอ่ะ
เพราะว่าคิดว่าเป็นเวทีที่ ใหญ่ที่สุดแล้วค่ะ คือ
อืม
อืม
คือที่สุดแล้วค่ะจริงๆสู่เอ่อที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยค่ะ
ค่ะนั่นคือเวทีอะไรคะ
ซึ่งได้รับถ้วยพระราชทานจากพระเทพค่ะ
ค่ะ อ๋อนะครับเป็นงานใหญ่ของเอ่อการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งเลย
อืมนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับนั่นก็คือการช่วงประกวดมาเจ็ดปีนะคะตอนช่วงน้องแพรวาประกวดเป็นเด็กหญิงแพรวาช่วงนั้นตอนห้าขวบนะ
ค่ะ ค่ะ
เพลงแรกที่ใช้ร้องประกวดพี่ท็อปก็เชื่อว่าคงต้องจำได้ล่ะ
เป็นนักร้องบ้านนอกค่ะ ของแม่
ของคุณ
อืม
ผึ้งส่วนมาก
พุ่มพวงดวงจันทร์อืม
ใช่ค่ะ
นี่โชว์นิดหนึ่งได้ไหมจำได้ไหมอยากฟังแพรวาร้องสดๆอ่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะ สักท่อนหนึ่งเลยนะ
<laughs> ค่ะ
เมื่อสุริยนต์ยามสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง ค่ะประมาณนี้ค่ะ
นี
สดๆกันไปเลยนะ
่
ค่ะ
คะ
ค่ะ
ลูกทุ่งทำไมถึงชอบลูกทุ่งคือคุณที่บ้านเนี่ย
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ชอบหรือว่ายังไงคะ
ที่บ้านเป็นนักร้องกันทั้งบ้านเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
อืม
ทำทำเมื่อก่อนทำวงดนตรีค่ะ
ทำเป็นวงดนตรี
มีวงดนตรี
ค่ะ
เป็นวงอะไรครับ
เป็นวงพัชรีมิวสิกค่ะ
ใช้ชื่อของน้องแพรวาพัชรีเลยคือ
ของหนูค่ะ
อืม
พัชรีนี่ก็คือนามสกุล
อ่าพัชรีนี่เป็นชื่อจริงค่ะ
ชื่อจริง
ชื่อจริงของน้องแพรวา
ค่ะแพรวานี่เป็นชื่อเล่นค่ะ
อืม ค่ะแสดงว่าเอาชื่อลูกมาตั้งเป็นชื่อวง
อ๋อ
ค่ะ
เป็นวงดนตรีแพรวา
ใช่
รับงานแถวๆภาคกลางเนี่ยเหรอคะ
แล้วก็เออ
แถวแถวสุพรรณค่ะโซนโซนสุพรรณนครปฐม
อ่า
อืม
กาญจนบุรีค่ะ
อืมนะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเด็กหญิงแพรวาไปร้องในวงด้วยไหม
อืม
ร้องค่ะหนูเป็นนักร้องหญิงแม่แล้วก็พี่สาวแล้วก็น้องชายเป็นนักร้องชาย ทาง
อ๋อเ
อ๋อมีครบ
บ้าน
ป็น
เลยค่ะ
มีคร
<laughs> ทางบ้าน
บวงนี้ไม่จ้างคนอื่นเลย
ค่ะ
แล้วก็
คือ
<laughs> เป็นธุรกิจในครอบครัวค่ะคุณท็อป
คน คนนอกคนนอกอย่าได้มาแหยม
ค่ะ
อ่า
<laughs> และและหลานก็จะเป็นแดนเซอร์
อ๋อพี่ดาเป็นแดนเซอร์อีกโอ้โห
ใช่ค่ะ
ปัจจุบันนี้ก็ทำรับงานหางเครื่องแดนเซอร์ด้วย
ทั้ง ยังทำอยู่ค่ะ
เออ ก็แสดงว่าวงนี้ยังทำธุรกิจแบบนี้ที่บ้านอยู่
อ่า
ใช่ค่ะแต่ตอนนี้เหลือแต่แดนเซอร์อย่างเดียวเพราะว่าแม่เขาก็อายุมากแล้วเหนื่อยค่ะ
อ๋
หนูก็เลยให้ทำ
อืม
อ
แค่แดนเซอร์อย่างเดียว
อืมใครดูแลล่ะคะแดนเซอร์ณตอนนี้
อ๋อ
แม่ค่ะ
อ๋
อ๋อคุณแม่เป็นคนรับงาน
แม่ดูค่ะใช่ค่ะ
อ ใช่นะครับในวันหนึ่งที่เราได้มีโอกาสได้ออกเทปกับแกรมมี่โกลด์ที่บ้านหลังเดิมนะคะ
อืม
ค่ะ
เท้าความไปนิดนึงตอนนั้นเนี่ยก็ยังเป็นเด็กหญิงแพรวาอยู่พี่ท็อปจำได้
เด็ก
เสียงหนูใสใสเพลงอะไรครับเพลงแรก
นางฟ้าบ้านไพรค่ะตอนอายุสิบสอง
เป็นอัลบั้มชุดพิเศษใช่ไหม
อืม
ชุดรวมครูในดวงใจค่ะเกี่ยวกับ
ใช่นะครับตอน
อืม
คุณครู
นั้นก็จะมีพี่ไม้มีพี่เล็กอรวีสัจจานนท์
ค่ะ
ค่ะ
นะครับร้องไว้ในอัลบั้มชุดนั้นแล้วก็มี ของน้องแพรวาเนี่ยที่โดดเด่นมากๆนางฟ้าบ้านไพร
นางฟ้าบ้าน
อืม
นะคะเสียงเด่น
ไพร
และต่อ
มากตอนนั้น
ค่ะ ต่อจากนั้นก็จะเป็นอัลบั้ม
อ่ายังเป็นเป็นเป็นเพลงรวมกับพี่ๆอยู่ค่ะก็คือ
ค่ะ
อืม
เจ็บที่ต้องจ่าย
อืม
อืม
จองตักล่วงหน้าแล้วก็
อ่า
เพลงประกอบละครนางสาวเยลฤดี
อืมกว่า
ใช่เขาเรียกว่าอืม
ค่ะ
ยัง
หลายหลายอัลบั้มเหมือนกันนะคะที่เป็นทำเป็นแนวแนวแบบรวมๆเป็น
ใช่ใช่ ไปแจมคนโน้นแจ
ใช่ค่ะ
อ่า
มคนนี้อะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้ออกเดี่ยวสักทีหนึ่ง
จนมาได้ออกปริศนาสอนใจค่ะอัลบั้มชุดเต็ม
อืม
กี่
ค่ะ
ครับ
ปีคะที่อยู่ที่นั่นกว่าจะได้ออกอัลบั้มเต็ม
<laughs> น่าจะสี่ห้าปีค่ะสี่ห้าปี
สี่ห้าปีเลยจนโตเป็นสาวเลยทีเดียวเชียวนะครับแต่ว่าวันนี้ตัดสินใจออกมาจากแกรมมี่นะครับต้องบอกว่าเป็นบ้านหลังใหญ่อะใครๆก็อยากจะเข้าอยากไปอยู่อยากจะแบบว่าไปเป็นนักร้องแกรมมี่แล้ว
อืม อืม
ค่ะ
หนูคิดยังไงหนู ไม่ต่อสัญญาแล้วหนูก็มาออกมาอยู่ค่ายท็อปไลน์
อยากเปลี่ยนมากกว่าค่ะคือแบบเหมือนเรายังหาประสบการณ์ได้เราก็
อืม
ลองลองอะไรใหม่ๆดูบ้างค่ะ
อืม
ก็เหมือนเหมือนเหมือนได้เปลี่ยนลุคตัวเองด้วยค่ะ
ค่ะ
อืมมีบางคนบอกว่าน้อยใจหรือเปล่า
อืม
<laughs>
อะไรอย่างนี้มันเป็นความรู้สึกนี้หรือเปล่า
ไม่อะค่ะ <laughs> เพราะว่าตอนออกมาก็
อืม
มากันด้วยดีค่ะแล้ว
เฮ้ย
อืม
ก็ต้องขอบคุณที่แกรมมี่เหมือนสร้างชื่อเราขึ้นมา
อืม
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 ก่อนเลยเริ่มเริ่มเริ่มจากเด็กบ้านๆยังมีชื่อขึ้นมาค่ะก็ต้องขอบคุณแกรมมี่เหมือนกันค่ะ
ครับ
อืม
การออกมานี่หมดสัญญาหรือว่าขอเลิกก่อน
อ่า <laughs> หมดสัญญามากกว่าค่ะใช้ว่าหมดสัญญาแล้วกันเนาะ
หมดสัญญา
หมดสัญญา
ค่ะ
อืม
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยด้วยคุณภาพของแพรวาเนี่ยก็คือมีหลายๆค่ายที่จีบอะแล้วทำไมตัดสินใจที่จะมาอยู่ค่ายค่ายนี้ Top Line Diamond
จริงๆแล้วเริ่มแรกจากตอนแรกคิดว่าจะทำเพลงเอง
อืม
อืม
ค่ะกับอาจารย์ท่านหนึ่งที่ให้โอกาสนะคะกะว่าจะทำเองแล้วก็ทำเองทั้งหมดเลยค่ะแต่ว่าตอนนี้มีผู้พี่ผู้จัดการคนหนึ่งเขาก็เลยแนะนำให้ลองมาคุยกับนายห้างไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
ถ้าโอก็คือว่าเซ็น
ครับ
อืม
ค่ะแต่มามาเจอบ้านใหม่ก็คือที่นี่อบอุ่นค่ะท่านนายห้างก็ใจดีเนาะหนูก็เลย
อืม อืม
คุยกันเรื่องสัญญาแล้วก็เซ็นเลยวันนั้น
เสร็จเลยเป็นเรียบร้อยเป็นนักร้องในบ้านหลังใหม่ก็คือค่าย
อืม
Top Line Diamond นั่นเองแต่ดูเหมือนลุคจะเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก
ค่ะ
เปลี่ยนค่ะ
นะครับ เป็นความตั้งใจหรือว่าเป็นสิ่งที่หนูเก็บกดหนูอยู่แกรมมี่หนูอยากจะไว้ผมแดงหนูอยากจะแต่งตัวแบบนี้แต่ว่าแกรมมี่ไม่ให้หนูแต่งเลยหรือยังไงครับ
<laughs> หนูว่าลองเปลี่ยนดูบ้างละค่ะละกันค่ะ
เป็นความตั้งใจของหนู
ใช่ค่ะลุคเก่าๆเหมือนเหมือนมันมันอาจจะเดิมๆเนาะในไหนไหนเราก็มาอยู่
อืม อืม
ค่ะ
บ้านใหม่แล้วลองลุคที่เราอยากเป็นเราลุคที่เราชอบ
อืม
อืม
มั่งดีกว่าค่ะ
อ่า
นอกเหนือจากลุคภายนอกที่ดูเป็นสาวขึ้นนะคะ
ค่ะ
อืม
โตขึ้นในเรื่องของเพลงนี่ก็จะโตขึ้นด้วยไหมคะ
โตขึ้นจากเดิมค่ะเพราะที่เห็นเดิมๆนั่นหนูก็ประมาณยี่สิบ สิบเก้ายี่สิบตอนนี้ก็
อืม
อือหือ
ได้หลายปีแล้วค่ะก็
ได้หลายปีแล้วอืม
อืม
ขึ้นเยอะขึ้นกว่าเดิมแล้วก็เหมือนเราอยากทำเพลงที่สนุกสนานบ้าง
อืม
คิดว่าตอนนี้การตลาดก็คงจะเป็นคนก็อยากฟังเพลงสนุกสนานเนาะค่ะก็เลยออกมาแนวแนวแดนบ้าง
อืม อืม
อ๋อ
อ๋อเต้นกันกระจายไปเลย
ค่ะ เต้นกระจายเลย
อ่า
แน่นอนที่สุดว่าต้องไปเรียนเต้นเพิ่มเติม
ค่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวต้องเรียนเต้นในอัลบั้มชุดนี้เพราะว่าตอนนี้ทำเสร็จห้าผลงานเพลงแล้วค่ะแล้วก็มิกเสร็จเรียบร้อยแล้วขึ้นจะปล่อยขึ้นวิทยุก่อนแต่ว่า
อืม อืม
ค่ะ
เพลงจะเป็นเพลงช้าหนึ่งเพลงแต่
ครับ
ค่ะ
เพลงเร็วสี่
อืม
ผลงานเพลงค่ะก็เป็นเพลงที่โตขึ้นกว่าเดิม
ยังมีกลิ่นอายของความเป็นลูกทุ่งไหมครับหรือว่าจะเป็นแบบลูกทุ่ง
อืม
pop dance ไปเลย
เป็นลูกทุ่งป๊อปค่ะแต่ก็ยังมีมีภาษาสุพรรณภาษาบ้าน
อือหือ
อ๋อ
รวบรวมเข้าไปในเพลงด้วยค่ะ
อืมก็คือเป็นตัวตนของน้องเขา
อืม
ค่ะ
อืม
วันนี้ไหนๆมาสักท่อนได้ไหมคะเพลงใหม่
เออ
ได้ค่ะ
อ่าภายใต้สังกัดใหม่ให้เราได้ฟังกันให้คุณผู้ชมที่กำลังชมรายการข่าวลูกทุ่งได้ฟังกันด้วย
เอาเป็นเพลงตะและตะแต่แล้วกันนะคะ
ฮะ
อ่ะ
ตะและตะแต่
เดี๋ยวนะ ชื่อเพลงนี้เลย
สะดุด
ใช่
แต่ละ
หูเลยใช่ไหมคะ
เออ
แสดงว่าดังแน่นอนนะเพลงนี้
เออ เฮ้ยพี่แบบชื่อเพลงเดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามก่อนใครเป็นคนเขียนให้เพลงนี้
พี่เคโนเนมค่ะทั้งห้าเพลง
อ๋อ
อื
เลย
มตะและตะแต่เป็นภาษาไหนคะ
พี่เคโนเนม
ภาษาสุพรรณนี่แหละค่ะเหมือน
แปลว่า
แปลว่า
เหมือนว่าโสดอะเราไปไหนก็ได้แต่และแต่แต่ไปวันๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋
อ๋
ค่ะ
อ
อ
นะหรือว่าวงเล็บว่านัยยะว่าอันนั้นไปวันๆนั่นแหละ <laughs> อ่ะอยากฟังแล้วแต่แล้วแต่
ค่ะ <laughs>
ได้ค่ะ
จากแพรวาพัชรีครับ
ธรรมดาคนอกหักเจอคนรักก็เลยกลัวเจอแต่รักไม่ชัวร์เปลืองใจเปลืองตัวคงไม่ไหวถึงตอนนี้เลยเดียวโดดโสดซะเลยให้รู้ไปอยู่ตัวคนเดียวไม่เห็นตายยังนอนให้ใจอยู่ดี
นี
ประมาณนี้ค่ะ
อืม
่ ต้องบอกว่ายังมีความเป็นเอกลักษณ์ของแพรวานั่นก็
ค่ะ
ค่ะ
คือเสียงเหน่อ
ชะเนอค่ะ
เสียงเหน่อ
หางเสียงเน่อเนอ
มีมีมีคนบอกว่า ไม่อยากให้เหน่อไหมหรือว่าจะต้องเป็นแบบนี้
ไม่ค่ะถ้าถ้าถ้าที่บริษัทหรือว่าในห้างหรือว่าพี่เคที่
อืม
คุมร้องเงี้ยบอกตามสบายเลยค่ะคือเหมือนร้องในลุคที่เราอยากเป็นเลย
อืม
ค่ะคือทำงานแบบสบายๆค่ะ
อืม
ค่ะอืมเพลงช้าๆมีไหมครับในอัลบั้มนี้
นะ
เพลงช้ามีค่ะเหงาทีไรรักง่ายทุกที
โอ้โห
โอ้โห
นะครับเป็นเพลงของพี่เคป่ะคะ
พี่เคโนเนเหมือนกันค่ะ
อ๋อมาเขียนเพลงช้าให้ด้วยนะคะซึ่งก็จะแปลเปลี่ยนเป็นลูกทุ่งที่ทันสมัยมากขึ้น
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
นะคะน้องแพรวาอยู่วงการมาก็หลายปีนะเอาเป็นว่าตั้งแต่ประกวดร้องเสร็จมาสู่แกรมมี่หรืออะไรเงี้ยมันก็เป็นเวลาช่วงเวลายาวๆ
ค่ะ ค่ะ
มีมุมมองกับวงการนี้ยังไงบ้างครับที่แปลเปลี่ยนไปตามกาลเวลา
ก็ <chuckles> หนูก็คิดว่ามันทุกทุกอย่างมันเปลี่ยนไปตามเวลา
ค่ะ
ตามกาลเวลาอยู่ที่ความเหมาะสมมากกว่าค่ะแล้วแต่คนด้วย
อืม
อืม
แต่หนูชอบมากวงการตอนนี้มันมันเปลี่ยนไปกับการขายภาพลักษณ์ความเซ็กซี่นักร้องต้องสั้นบ้างโป๊โป๊เปื่อยเปื่อย
หนูว่าถ้าอย่างไงก็ต้องเป็นสิทธิ์ส่วนตัวของเขาแต่ถ้าถ้าสำหรับหนูเองหนูก็ยังยังคงคล้ายๆเดิมอยู่ยังก็ไม่ฉีกไปมากเท่าไหร่ค่ะ
อืม
อืม
อย่างที่คุณท็อปบอกก็คือน้องแพรวาเนี่ยอยู่ในวงการมาก็หลายปีนะ
สิบกว่าปีค่ะ
อืม
มีขึ้นบ้างลงบ้าง
ใช่ค่ะ
นะคะเคยรู้สึกเหนื่อยหรือท้อหรืออยากจะหันหลังให้กับวงการไหมคะ
ก็เคยมีค่ะ
ช่วงไหนครับ
ช่วงตอนที่เรายังเด็กๆมากกว่าค่ะตอนนั้นเรายังไม่คิดอะไรคือแบบเหมือนทำงานเราได้เงินให้แม่เนาะคือ
อืม
ค่ะ
อ่าเอาก็ดีนี่ทำงานแล้วก็ได้เงินแล้วทำไมหนูจะมาท้อทำไมอ่ะ
เพราะว่า <chuckles> ใช่ บางบางทีเราก็มีเหนื่อยในการทำงานบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคือเหนื่อยจากงานมารู้สึกว่าหนูเป็นเด็กแล้วทำไมหนูต้องทำงานหนักแล้วรับผิดชอบขนาดนี้
อืม
ใช่ใช่
อืมตอนที่ท้อนั่นคือคิดหนูคิดอะไรอยู่หนูคิดจะเลิกหรือว่าหนูไม่เอาละ
หนูก็ยังเลิกไม่ได้เพราะว่าถ้า ถ้าถามในความเป็นจริงทั้งบ้านหนู ดูแลหมดเลย
อืมเหมือนเป็นภาระที่น้องเขาต้องแบกรับ
อ๋อหนูเป็นเสาหลักของบ้าน
ใช่
อืม
อืมนะคะก็เลยทำให้ต้องฮึดกลับมาสู้
ใช่ค่ะ
อะไรที่เป็นกำลังใจหรือว่าใครที่เป็นกำลังใจให้กับหนู
ก็น่าจะเป็นแม่มากกว่า
อืม
คุณแม่
คุณแม่คุณแม่ ในวันที่เราตัดสินใจเปลี่ยนแปลงชีวิตนะ
ค่ะ
คุณแม่บอกอะไรกับเราบ้าง
ก็ บอกหลายๆอย่างค่ะ ให้สู้เพราะว่า บ้านเราเมื่อก่อนบ้านเราไม่มีอะไรเลยจน ทุกวันนี้ มาทำงานตรงนี้หนูดีใจคือ หนูดีขึ้น หนูมีบ้านให้แม่อยู่หนูมีรถให้แม่ขับ
อืม
จากที่เมื่อก่อนหนูไม่มีอะไรเลยไปเรียนก็เดินไป
อืม
ค่ะมันก็รู้สึกภูมิใจมากขึ้น
วันที่เราไปออกรถให้แม่ ไปซื้อบ้านให้แม่
หนูสร้างสร้างสร้างใหม่เองเลยค่ะจากที่เดิมจริงๆแล้วติดจำนอง
อืม
หนูก็ ไปใช้หนี้ให้หมดทุกอย่าง
ปลดจำนอง
อืม วันที่แม่หมดหนี้แม่เดินมาบอกอะไรเราครับ
ความรู้สึก
ร้องไห้ แต่ก็กอดว่าแม่ภูมิใจว่า เพราะหนูจริงๆพ่อหนูเสียตั้งแต่สามขวบ หนูเป็นคนกลางจริงแต่พี่สาวหนูแต่งงานไปก่อนแล้วแต่หนูต้องดูแลทั้งหมดดูแลน้องดูแลพี่แล้วก็หลานๆอีกสี่ห้าคนค่ะ
ค่ะดังนั้นแม่ก็เหมือนกับเป็นหัวใจของหนู
ใช่ค่ะ
ค่ะในวันที่แม่ไม่มีหนี้บ้านไม่มีหนี้มีความสะดวกสบายมากขึ้น
ค่ะ
นะคะ หนูยังยังต้องเดินมีใช้ชีวิตที่ที่ที่ยาวนานต่อไป
ค่ะ
นะคะอย่างที่บอกว่า หนูเป็นเสาหลักของบ้านนะคะหนูเคยคิดไหมคะว่าจุดหมายสูงสุดของตัวเองคืออะไร
จุดหมายสูงสุดหนูยังก็ถือว่าอยากให้การงานประสบความสำเร็จมากกว่าหนูคิดอย่างเดียวคือถ้าหนูประสบความสำเร็จพ่อแม่หนูก็สบาย
อืม
อืม
แม่ฝากความหวังอะไรไว้กับเรา
ทุกอย่างค่ะ
อืม
ทุกอย่างเพราะว่าจริงๆแล้วที่บ้านหนูก็คืออย่างที่บอกไปหนูเป็นคนดูแลทั้งหมดก็คือต้องฝากความหวังทุกอย่าง
อืม ค่ะ
เลยส่งน้องเรียนตอนนี้น้องก็
อืม
ส่งทุกคนนะคะก็
อืม
ก็หาทำตอนนี้ก็ให้แม่หยุดเลิกทำวงดนตรีให้มาทำแดนเซอร์แทนเพราะว่าเขาแก่แล้วด้วยแล้วคือ
อืม
ตอนนี้ทุกวันนี้อยู่กับพ่อคุณพ่อเลี้ยงใช่ไหมคะก็
ครับ
ค่ะ
พ่อก็ช่วยดูแลกันไป
อืมแสดงว่าคือตอนนี้ก็เอ่อธุรกิจที่วางไว้ก็คือมีแค่
อืม
หางเครื่องหรือว่าทำแดนเซอร์ให้
ใช่ค่ะ
อืม
กับที่บ้านเคยมองธุรกิจอื่นๆที่มันจะยั่งยืนหรือว่าอยู่ได้แบบยาวๆไหมคะ
จริงๆหนูอยากมีธุรกิจส่วนตัวนะคะเพราะว่าหนูคิดว่าอาชีพนักร้องมันก็ยังอยู่กับเราไม่ได้นาน มันมีขึ้นก็ต้องมีลงอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
คือถ้ามีธุรกิจที่มันเป็นส่วนตัวเลยที่ครอบครัวเราทำได้ก็อยากมีค่ะ
อย่างเช่น
แต่ตอนนี้ก็ตอนนี้เปิดร้านอาหารอยู่ค่ะ
อ๋อเป็นร้านอาหารเป็นร้านอะไรคะ
ที่ไหนคะ
ร้านลาบสามชุกค่ะอยู่ที่ตัวเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
อืมนะคะก็คุณแม่ดูแลอยู่กับญาติ
อืม
แม่กับพี่สาวค่ะ
ๆอืมนะคะอ่ะให้ฝากผลงานนะครับในอัลบั้มชุดนี้ซึ่งก็ออกในบ้านหลังใหม่แล้วด้วยคาดว่าคงจะได้รับการตอบรับจากแฟนๆให้หายคิดถึงกันอ่ะเชิญเลยค่ะ
อืม
ค่ะก็ขอฝากอัลบั้มชุดนี้ไว้ด้วยนะคะก็มีผลงานเพลงสนุกสนานแล้วก็เปลี่ยนในลุครูปแบบสไตล์ใหม่ให้กับเข้ากับยุคยุคสมัยด้วยและยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับแพรวานะคะเร็วๆนี้ได้ฟังอย่างแน่นอนค่ะ
เอาละครับวันนี้รายการข่าวลูกทุ่งต้องขอขอบคุณนะครับแขกรับเชิญของเรานะครับน้องแพรวาพัชรีมาเปิดใจกับเราเป็นรายการแรกๆเลยนะครับเรื่องของการย้ายบ้านและก็รวมถึงการตัดสินใจในชีวิตครั้งใหญ่จากบ้านหลังเดิมมาสู่บ้านหลังใหม่วันนี้ขอบคุณมากๆคร
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ับ
ค่ะขอบคุณต้นสังกัดด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
Top Line Diamond นะคะ
ครับพักสักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะครับมาติดตามข่าวลูกทุ่งกันต่อครับในช่วงต่อไปครับ